สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง iPhone two Hands Channel นะครับ ติดตามเพจของเราได้นะครับ ทาง YouTube นะครับ ยังไงถ้าเกิดติดตามแล้วรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ อันนี้ครับ วันนี้มีสินค้านำเสนอนะครับ ตัวนี้เป็น Apple Pencil นะครับ เป็น Gen 1 นะครับ ตัวนี้ประกันหมดแล้วนะครับ แต่ว่าสภาพสวยมาก ยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวผม เดี๋ยวผมให้ดูรายละเอียดนะครับ ตัวนี้ก็จะใช้ได้กับ iPad รุ่นตั้งแต่ Gen หก Gen เจ็ด Gen แปด นะครับ สภาพสวยมากนะครับ อ่านี่ครับให้ชม ไม่มีรอยเลยนะฮะ สภาพสวยจริงครับ อุปกรณ์ที่ให้มานะครับ เป็นหัวเปลี่ยนนะครับ แล้วก็ตัวสายชาร์จนะครับ ยังไม่ได้แกะใช้เลยนะครับ เหมือนกับว่าซื้อมาแล้วก็ไม่ได้ใช้อะไรเงี้ยครับ พอดีมีมีสองชิ้นนะฮะ เขาก็เลยใช้แค่ ชิ้นเดียวเนาะ ชิ้นนี้ก็เลยไม่ได้ใช้ ก็ใช้บ้างครับ เพราะว่าถ้าไม่ใช้บ้างแบตมันจะเสื่อม เขาก็เลยเออเก็บมาใช้บ้างอะไรอย่างนี้นะครับ เป็นสินค้ามือสองนะครับ แต่ว่าสภาพเหมือนใหม่กริบเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเทสให้ดูนะครับ นะครับ ต้องเสียบตรงนี้นะครับ เพื่อการเชื่อมต่อ อ่า นี่ชาร์จอยู่นะครับ โอเค ดูนะครับ ยังใช้งานได้ปกตินะครับ ยังลื่นปกตินะครับ หัวนี่แทบไม่ถลอกเลย สวยมาก ตัวนี้ก็ ใครสนใจหรือหากันอยู่นะครับ ก็ ตัวนี้ก็แนะนำนะครับ นี่ใช้ได้ได้ปกติ สวยงามครับ โอเคครับสนท่านใจสนท่านท่านใจท่านใด <laughs> โอ้ยลิ้นเป็นไรไม่รู้ ท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อดูในเพจได้นะครับ เราจะลงรายละเอียดไว้ให้นะครับ บอกเลยนะครับว่าตัวนี้มาไวไปไวครับ สภาพสวยมาก นี่หัวภายในนะครับ หัวข้างในยังกริบอยู่เลยครับเนี่ย เหมือนไม่ได้เสียบเลย โอเคครับ ยังไงคลิปนี้ก็ขอขอบคุณมากนะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ชอบยังไงก็ติดตามดูในเพจได้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผม